โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ เป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตั้งอยู่เลขที่ 607 หมู่ 4 ถนนน่านพะเยา ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง ปรัชญาโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม และมีคติพจน์ของโรงเรียนที่ว่า อติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมรุ่งเรืองยิ่งด้วยปัญญา ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวอัญรินทร์ ฉัตรโชติวรกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางณัฐยดา พัฒเศรษฐากูล รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายมังกร ณ น่าน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวแสงดาวการินตา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางปัทมพร กนกน้อยหมอ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายปราโมท กิวัฒนา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล ปัจจุบันมีครูและบุคลากรจำนวน 56 คน และมีนักเรียนจำนวน 434 คน เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตรสถานศึกษาได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา แผนการเรียนศิลปอาชีพ ซึ่งเป็นการร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน จัดการเรียนการสอนหลักสูตรทวิศึกษา โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ เน้นการบริหารงานเชิงระบบ ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรอบด้าน ด้านคุณภาพผู้เรียน มีการส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ได้แก่ ด้านวิชาการ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และทักษะอาชีพ มีการเผยแพร่ผลงานสู่หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ด้านคุณภาพครู มุ่งความมีประสิทธิภาพของบุคลากร ที่ร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยเห็นความแตกต่างของการเปลี่ยนแปลง ด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ได้แก่ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ ได้มีการขับเคลื่อนสถานศึกษาที่ดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ที่มีการบริหารจัดการและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา สู่โคกหนองนานันทบุรี ประกอบด้วยแหล่งเรียนรู้ดังนี้ แหล่งเรียนรู้ทุเรียนน่านนันทบุรี สวนส้มสีทองน่านนันทบุรี การเลี้ยงหอยขมในบ่อดิน การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลานิล สวนหม่อนกินผล สวนผักเกษตรอินทรีย์ แปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์ โรงเรียนนันทบุรีวิทยา ในพระบรมราชานุเคราะห์ โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานดังกล่าวทำให้โรงเรียนมีคุณภาพเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชน